รายได้จากการเลี้ยงรับจ้างอย่างเงี้ย พออยู่พอกินไหม
พอครับพอได้ถ้าเราไม่เราประหยัดหน่อยนะ
ครับ
เราก็หาแต่เราก็ได้ขายขี้งัว
ขี้วัวเป็นของเรา
ขี้งัวเป็นของเราเจ้าของเขาไม่มาเขาให้เราเราก็ตอนเช้าเราก็กรอกใส่ถุงตากแดดนะ
อื ม ครับ
ไอ้พูดไปก็จะหาว่าคุยน้อยเรื่องเลี้ยงงัวถ้าเราจริงๆนะลูกผมจบปริญญาตรีผู้หญิงอ่ะก็
ครับ
เนี่ยงัว
อาชีพนี้แหละ
เนี่ยเลี้ยงงัวนี่เนี่ย
อ้า
เขาได้นะ
วครับ
แล้วลูกผมบวชที่ ว่าบาปช่วงนั้นก็ บวชลูกผมให้ มีหน้ามีตาเขาได้
ก็นี่อาชีพนี้แหละ
ครับ
นะครับ สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับ WasanNoy Channel วันนี้ผมอยู่ที่ตำบลหัวถนนอำเภอท่าตะโกจังหวัดนครสวรรค์มาพูดคุยกับคุณลุงเสน่ห์วันนี้คุณลุงมีอาชีพรับจ้างเลี้ยงวัวรับจ้างแบบไหนรายได้อย่างไรนะครับเราไปติดตามรับชมกันเลยครับ
ชื่อเสน่ห์ครับ
คุณลุงเสน่ห์
ครับ
นะครับ ที่ตั้งตรงนี้เรียกหมู่บ้านอะไรครับตรงนี้
อ๋อหมู่8ครับ
หมู่8
ครับ
ตำบลอะไรครับตรงนี้
ตำบลหัวถนนอำเภอท่าตะโกจังหวัดนครสวรรค์
วัวที่เห็นเนี่ยเป็นวัว ใครครับวัวลุงหรือว่าวัวยังไง
อ๋องัวรับจ้างเขา
รับจ้างเขา
ของผมมีมั่งมีแค่ 2 ตัว
ครับ อื
<laughs> พอหัวตวงไม่หัวตวงขายกินหมด
ม ครับผม
เราไม่มีไร่มีนาทำครับเราก็ขายไปแต่ตอนนี้งัวมันถูก
คุณลุงเป็นคนที่นี่ใช่ไหมครับ
ครับผมเกิดอยู่ในตำรานมาได้ครอบครัวที่นี่
ครับ ก็ยึดอาชีพรับจ้างเลี้ยงวัว
ครับ
นะครับ ยึดอาชีพนี้มานานหรือยังครับ
ตก ก็ตั้งแต่ลูกผม เกิดได้สัก 4-5 เดือนคนโตก็ผมก็เลี้ยงงัวรับจ้างมาตลอด <laughs> แล้วมา
อ๋อ เริ่มต้นตอนนั้นนะคุณลุงรับจ้างยังไง ตอนแรกๆเลย
อ๋ อตอนนั้นผมไม่ยัง บวชเณรกันแล้วก็ออกมาศึกมาก็มาได้ครอบครัวก็
ครับ
มาได้เมียอะไรอะไรก็ผมก็ มา หอบข้าวที่แรกรับจ้างหอบข้าวพอหอบข้าวนั่นก็ พอเดี๋ยวนี้รถเกี่ยวมันเยอะแล้วก็มารับจ้างเขาเลี้ยงงัว
ครับ
มา
ปัจจุบันนี้ ในการรับจ้างของคุณลุงเนี่ย ค่าใช้จ่ายแต่ละตัวแต่ละปีให้เขาให้ยังไงครับ
ก็ผมรับจ้างเขาตัวละ 2,000 ต่อปีแต่ว่าเรื่องเก็บหัวไปไข้อะไรเนี่ยเจ้าของเขาเจ้าของงัวก็ต้องซื้อมานะยานะแล้วเขาขีดไม่ได้เดี๋ยวเราขีดให้
ครับ อืม ครับ
แล้วค่าฟางเขาก็ต้องออกเอง
ค่าฟางออกเอง
ครับ
ค่ายาออกเอง
ครับ
หมายถึงว่าค่าที่นอกเหนือจากการเลี้ยงเนี่ยเขาออกเอง
เขาออกเองครับ
นะครับ2,000นี่ ทุกตัวทั้งตัวเล็กตัวใหญ่นับตัวละ2,000หมด
ครับเพราะว่าถ้าเกิดเขาหายไปเขาเรียกตัวตั้ง20,000 30,000เราก็ต้องให้เขามันอย่างนั้นนะ
<laughs> แล้วถ้าตายล่ะครับทีนี้
ถ้าตายถ้ามีซากมีซากเขาเห็นก็ไม่มีปัญหา
ปัญหาก็คือตายด้วยเป็นโรค
ครับเพราะว่าเราไม่ได้เอาไปลักขโมยอะไรของเขา
ครับแล้วถ้าตายเกิดจากรถชนรถอะไรอย่างนี้ล่ะ
ถ้ารถชนรถใจมันเราก็ต้องออกเองที่เพราะว่าเราเป็นคนเลี้ยงอะเนาะเจ้าของก็ไม่รู้เรื่องอะเพราะว่าขึ้นไปบนถนนนะ
อ๋อก็ต้องดูแลรับผิดชอบอย่างนั้นไป
ครับ
นะครับ ปัจจุบันนี้ที่เลี้ยงมีกี่ตัวครับที่รับจ้างอยู่
ที่รับจ้างนี่มันมีงัวอยู่ ในฝูงนี่มันมีที่รับจ้างเขาจริงๆเลยมัน25 ตัว
25ตัว
ครับ
และทั้งหมด ทั้งของตัวเองด้วย
ทั้งหมดเนี่ย ทั้งหมดเนี่ยงัวในทั้งหมดเนี่ยตัวเล็กตัวน้อยเดินมัน55 ตัว
โอ้55ตัว
ครับ
มีของตัวเองด้วย
ครับนั่นแหละ
บางส่วน แล้วก็รับจ้างด้วย
รับจ้างด้วยแล้วก็เลี้ยงงัวแบ่งลูกมั่ง
อ๋อแบบแบ่งก็มี
ค่าแบ่งลูกแบบประเภทว่าถ้ามีแม่งัว2 ตัวก็คนละตัวเงี้ย
ครับครับ
ถ้าออกมานะ
อืม
นั่นแหละ
แสดงว่าคุณลุงนี่ก็รับทุกรูปแบบเลยทั้งรับจ้างทั้งลูกแบ่งทั้งตัวเองด้วย
ครับ ก็พอได้กินไป
เนาะ ปีหนึ่งรายได้ดีไหมครับช่วงนี้
ตอนนี้งัวถูกครับ
แล้วรายได้คุณลุงได้ดีไหม
ขนาด
สำหรับการรับจ้าง
ที่แรกก็ตัวเล็กตัวน้อยถ้า เกิดไป3 เดือน3
ปีหนึ่งปีหนึ่ง
เดือน4 เดือนมันก็ได้แล้วเกือบ20,000ตัวตะกอนะ
อืม
มันก็ได้แต่เดี๋ยวนี้งัวมันถูกตั้งแต่2
ครับ
ปีมาแล้วแล้วก็มันเป็นโรคลำปีอะ
ครับ
โรคลำปีแต่มันเป็นตุ่มๆแล้วโอ้โหปีนี้ผมตายไป ตก7 ตัวลูกงัวแล้วแม่งัวอีกตัวออกมา
อืม
โรคไม่ออกเน่าไหนแล้วงัวตัวก็โยตาย
ครับ
ต้องขายก็ของเจ๊เขาของเจ๊ของอาจารย์
อืม ถึงจะเป็นโรคที่ ควบคุมไว้ได้เนาะ
ครับหมอเขาก็มาก็ต้องมาขีดแต่ตัวน้อยๆก่อนเนี่ยเขาขีดไปแล้วบอกตัวน้อยๆอะไรนะตัวเล็กๆที่เกิดใหม่
ครับ อืม
ที่ได้ตัวใหญ่ๆมันเป็นก่อนว่าพี่กายเป็นตายกันลุ่มเลยแล้วปีนี้ผมออกมาฝนตกมาชุกนี่ตายไป5-6
ครับ
ตัวงัวลูกงัวเฉพาะลูกงัว
อ๋อ
มันแก้ไม่ตกอะครับไอ้
หนึ่งวัวเยอะด้วย
ครับ
นะครับสองอาจจะมีปัญหาเรื่อง แถวนี้เขาเลี้ยงกันเยอะอาจจะโรคภัยหรือว่ามันปลิวมาตามลมเนาะ
ครับ นั่นแหละ ครับ
เรื่องลำปีเรื่องอะไรอย่างเงี้ย
บางทีก็มาก็พ่อค้ารถเขามาหาซื้ออะไรกันนะเราไม่ได้ว่าพ่อค้าแล้วนะ
อ่าอ่า
แต่ว่าบางทีเขาติดรถมาอะไรมาก็ไปเข็นอะไรมานะเขามาหาซื้อแต่เราบอกขายอะไรมันก็ติดรถมาธรรมดาเนาะอย่างเงี้ยเนาะเราว่าเขาไม่ได้หรอก
ครับ อ่าเป็นเรื่องธรรมดาครับผม
นั่นแหละ
แล้ววิธีการเลี้ยงของคุณลุงเนี่ยอย่างรับจ้างเนี่ยทำอะไรบ้างในแต่ละวัน
เช้ามาตอนเนี้ยผมต้องไปเข็นฟางหาเข็นฟางที่เขาไม่อัดนะ
ครับ
อย่างก็อย่างเงี้ยครับเขาไม่มาอัดเงี้ยเราก็ไปหาขอเขาถ้าเขาให้เราก็เข็นมาไว้ให้มันกินกลางคืน พอฝนไม่ตกมันแล้ง
อืม ครับ
แล้ว
ก็เอามาให้วัวเราด้วยนั่นแหละนะครับในส่วนหนึ่ง
คาก็ หมดฝูงนี่แหละมาให้กินหมดฝูงนะตังในคอกเลยอ่ะให้ใครกินกลางคืนเลย
ครับ ส่วนซื้อก็อีกเจ้าของเป็นคนซื้อมา
ครับ ตั้งไอ้ที่ซื้อนั้นเอาไว้หน้าฝนเผื่อฝนมันแซะมันอะไรไปไม่ได้เราก็ไว้ให้กิน
อื ม ครับ วิธีเลี้ยงก็ปล่อยไล่ทุ่งอย่างนี้ทั้งวันเลย
ครับ
แล้วเข้าบ้านกี่โมงครับทีนี้
ก็มันไม่แน่อะถ้ามันฝนลมฟ้าลมฝนมาแล้วข้าวตะวันถ้ามันไม่มาแล้วมัน อย่างกินมันก็บางทีก็5 โมง
ครับ
4โมง 5 โมง
ออกแต่เช้ามาก็มา4-5 โมงกลับคอกอย่างนี้แหละครับ
ครับ เนี่ยไปเรื่อย
อืม แล้วปัญหาในการเลี้ยง มีอะไรบ้างครับสำหรับการเลี้ยงวัวไล่ทุ่งแบบนี้
ว่าบาปมันก็ไหลใหญ่นะถ้ามันไม่วิ่งไม่อะไรนะ
ครับ
มันเขาจะตื่นมันวิ่งไม่รู้มันวิ่งอะไรตื่นอะไรทียืนจะกินกินยืนจะเงอเลิกลักเลิกดมแล้วก็พรวดก็วิ่งนะ
เจองูเปล่า
ไม่ใช่แล้วครับมันมาตามกลิ่นลมอ่ะบางทีอ่ะ
อ๋อ
บางทีก็ได้ยินเสียงกองเพลหรือว่า อะไรรถเครื่องโอ้มันสารพัดอะถ้าลงให้ตื่นทันทีนกก็ยังก็เหว่าล้อมันยังตื่นอ่ะวิ่งอ่ะโอ้โห
<laughs> ถ้าเห็นพวกวิ่งก็วิ่งตามกัน
โอ้โหวิ่งหมดนั่นแหละไม่รู้ว่าตัวไหน
แล้ว แล้วคุณลุงตามเขาทันเลยทีเนี้ย
ผมก็ตอนนี้ไม่มีของเขาคงก็ปล่อยเลย ถ้ามีของเขาเราก็คอยโทรศัพท์คนข้างบ้านบอกให้มาคอยดักตรงของเขาอะไรเขากลัวจะเหยียบของเขาเราก็เกรงใจเนาะ
อ๋อ อ๋อ ครับ
บางคนเขาก็จะของเขาบางคนเขาก็เข้าใจบางคนเขาก็ไม่เข้าใจเงี้ยเขาก็ลงทุนมาเราก็เห็นใจเขาเงี้ยแต่เราก็ไม่ได้ตั้งใจอะไรจะไปเหยียบของเขาอะไรเนาะ
ครับครับ ครับครับ
เราก็เกรงใจเขาบ้างเรามั่งอย่างเงี้ยเราว่าเขาไม่ได้หรอกเพราะว่าเราไปเหยียบของเขา
เป็นเรื่องปกติเนาะเราไปอาศัยเขา
ครับ ครับนั่นแหละเดี๋ยวเกิดไปมีปัญหาเขาก็ไม่ให้เลี้ยงในนาเขาก็ได้เขามีโฉนดแล้วเนาะเราก็เอง
<laughs>
<laughs> เราต้องยอมเขาเราไปแข่งกับเขาไม่ได้หรอก
ครับผม ก็ถือว่าอารมณ์อร่วยกันไปเนาะ
นี่ ครับแล้ว
ในการเลี้ยง
เจ้าของนาเขาก็ใจดีทุกคนนั่นแหละเขาไม่ห่วงตั้งแต่ถ้าฝนตกแฟะอะไรแล้วเขาไม่ให้มาย่ำเขานาเขาเราก็ต้องเข้าใจอ้าวเราก็ต้องเข้าใจเขาเนาะ
มันจะพัง ตรงนั้นมันจะพัง ช่วงหน้าฝนคุณลุงก็ขึ้นเขาเลย
ขึ้นเขาครับอยู่บนเขาโน่น
หลายฝูงไหมที่เขาทีเนี้ย
เยอะครับ
เยอะเลย
ครับฝึกเขาวงฝึกนี่เขาก็ไปแล้วเขามาเลี้ยงบนเขา
ครับผม
ดีฝึกอบตกำนันผู้ใหญ่บ้านเขาก็ใจดีเขาไม่นั่นหรอกเพราะว่าเราเลี้ยง
อืม
ปู่ย่าตายายเขาหัดเลี้ยงมาตั้งแต่นั่นแล้วเนาะเขาเลี้ยงมา
ครับ
เขาก็ไม่หวงไม่อะไรเขาก็ให้แต่เขาขออย่างเดียวว่าตอนหน้าหน่อไม้เยอะเขาไม่ให้ขึ้นเขาปิด
ครับ อ๋อปิดเขา
ครับเขาก็ปิดเขาก็ธรรมดาพอเปิดพอหน่อไม้มันบินแล้วอะไรแล้วก็ เขาก็เลิก
ครับ
ไม่กิน
แล้วที่นี่ ใช้ผสมตัวผสมหลอดครับที่นี่
อ๋อตัวครับพ่อมัน
จะมีพ่อพันธุ์ตรงนั้นนะครับ
ครับครับนั่นแหละนั่นแหละ
ตัวเดียวตัวใหญ่เนาะ
ครับ
อืมแล้วก็เป็นแม่พันธุ์
ครับ
สไตล์การเลี้ยงไร่ทุ่งก็ไม่ยากเลยเนาะอาจจะมีปัญหาแค่เรื่อง การดูแลบริเวณในการกินของเขาแค่นั้นแหละเนาะ
ครับนั่นแหละนั่นแหละ
แค่นั้นคุณลุงรายได้จากการเลี้ยงรับจ้างอย่างเงี้ย พออยู่พอกินไหม
พอครับพอได้ถ้าเราไม่เราประหยัดหน่อยนะ
ครับ
เราก็หาแต่เราก็ได้ขายขี้งัว
อืมขี้วัวเป็นของเรา
ขี้งัว ขี้งัวเป็นของเราเจ้าของเขาไม่มาเขาให้เราเราก็ตอนเช้าเราก็กรอกใส่ถุงตากแดดนะ
อื ม ครับ
กรอกตอนเย็นเราก็กรอกใส่ถุงก็มีคนมาเข้ามารับถุงละ20
อืม
บาท
ครับ แล้วก็ได้ตัวนั้นเป็นส่วนเสริมไป
ครับอ๋อผมไม่มีอะไรผมไม่มีไร่มีนาเขาผมก็มาไล่แฟนที่นี่ไอ้พูดไปก็จะหาว่าคุยน้อยเรื่องเลี้ยงวัวถ้าเราจริงๆนะลูกผมจบปริญญาตรีผู้หญิงอะก็
อืม ครับ
เนี่ยงัว
อาชีพนี้แหละ
เนี่ยเลี้ยงงัวนี่เนี่ยเขาได้นะ
อ้าวครับ
แล้วลูกผมบวชนี่ ว่าบาปช่วงนั้นก็ ของมันก็แพงเริ่มแพงมันยังไม่แพงมากทั้งไปนี้นะ
ครับ
ผมก็บวชลูกผมบวชลูกผมให้ มีหน้ามีตาเขาได้
ก็นี่อาชีพนี้แหละ
ครับ
นะครับ อย่างน้อยเราทำอาชีพนี้อย่างน้อยเราก็มีวัวเป็นของเราเองได้
มีครับแต่เราก็ต้องเราไม่มีไร่มีนาทำเราไม่มีเราก็ขายกินนะเนาะมันไม่มี
มันก็เป็นเรื่องปกติ
ครับอย่างนั้นนะ
นะครับแต่อย่างน้อยหนึ่งเราไม่ได้ซื้อเข้ามาเนาะ
ครับ
แล้วก็อาศัยจากการแบ่งครึ่งบ้างนะครับ
นั่นแหละ
อาศัยจากการกำไรจาก เลี้ยงรายปีบ้างเอามาตรงนี้เนาะคุณลุงเนาะ
ครับ ครับครับ
ก็เริ่มต้นจากนี้จนมีขึ้นมาเรื่อยก็ในระดับหนึ่งเนาะไม่ต้องไปพึ่งพาคนอื่นก็มาจากการเลี้ยงวัวเนี่ยเนาะคุณลุงเนาะ
ครับ ครับครับ
เผื่อจะเป็นแนวทางสำหรับคนที่ อยากจะยึดอาชีพนี้บ้างอะไรอย่างนี้
ดีเลยแล้วเนี่ยแต่คนถ้าอดทนเก่งๆนะถ้าต้องงัวไม่มีวันเสาร์อาทิตย์เนาะแต่ถ้ามีความอดทนนะเดี๋ยวงัวมันต้องแพงมันไม่ใช่อยู่แค่นี้หรอกมันต้องแพงแต่เราก็ทนเอาแต่ไอ้ที่อยู่ไอ้ที่เลี้ยงเนี่ยมันหายากเพราะว่าทุกนี้ปีนี้รุ่นสมัยนี้มันแพง
ครับ ครับ อืม
เขาทำตีนเขาเลยล่ะ ทีนี้เราก็ต้องเก่ง
ตรงนี้คนหันไปทำลานมันกันแล้ว
ครับเพราะว่ามันราคาดีราคาแพง
ครับ
อย่างนี้เราไม่ว่าเขาไม่ได้เราก็อย่าให้ไปกินของเขาเท่านั้นเองเราค่อยดู
อืม
แต่ว่ามันเลี้ยงมากไม่ดีมันไม่ได้เพราะมันไม่มีที่
เอาตามกำลังเนาะ
ครับและอย่างวนวิ่งวิ่งก็ท้อโอ้โห
<laughs> พอวิ่งทีโอ้โหไปไกลเลยเนาะ
โอ้มันไม่หยุดให้เราหรอก
ครับจนมันเหนื่อยเลยมันจะหยุด
มันไปยันคอกกันแหละ
อืม
บางทีไม่ดีดีไม่ดีไปรัดของเขาที่เราก็กลัวอย่างนั้นครับ
ตอนนั้นนะเนาะ แล้วเลี้ยงแบบนี้ไม่ได้เลาะไม่ได้น็อกลวดด้วย
ไม่ได้นอกครับ
เคยไปกินของชาวบ้านเขาไหม
อ๋อเราไม่ให้เข้าไปแล้วครับเพราะว่าเรารู้ว่าของเขามีเราก็ไปอยู่ทั้งของเขาเราก็มา
เลี้ยงห่างๆไว้ก่อน
ครับ
อืม ก็ถือว่าต้องสำรวจพื้นที่ก่อนเนาะว่าตรงไหนเขาทำของไม่ทำของเนาะ
ครับครับ
ถ้าปัญหาเกิดขึ้นแล้วมันจะวุ่นวายเสียเงินเสียทองกันอีก
แน่นอนแล้วเขาเอามีสิทธิ์ได้เพราะเขาที่เขาไม่มีโฉนด
<laughs>
เราก็อย่าไปให้เขาลำบากใจเราก็ไม่อย่าไปลำบากใจกับเขาอะไรเงี้ยครับ
เนาะ เราได้กำไรตรงนี้เราก็อย่าให้คนอื่นเดือดร้อนเนาะตรงนั้น
ครับเราก็ไม่อยากให้เขาเพราะว่าเขามั่งเรามั่งอ่ะถ้าเกิดมากินห้องของเราเราก็โมโหเนาะอย่างนี้ธรรมดา
ครับ เป็นเรื่องปกติ
ครับ
นะครับ
เราก็อย่าไปให้เขาจนสุดวิสัยเราเอาไม่ทันหรืออะไรนะเนาะแต่บางคนก็เข้าใจบางคนก็ไม่เข้าใจแต่แล้วก็ว่าเขาไม่ได้หรอก
อืม
ของเขา
แล้วเป้าหมายสำหรับ คอกฟาร์มคุณลุงนี่ตั้งใจไว้ยังไง
ก็เลี้ยงไปจนกว่าเลี้ยงไม่ไหวก็พอได้กินไปเนาะแต่อยู่กันถ้าลูกเต้าก็มีครอบครัวมาแล้วเราก็เหลือต้องคนตายายแล้วก็พอขายได้กินได้ตะกอตะมูตะมะกอ
อืม
ปีนึงถ้ามีตะกอสัก2 ตัว 3 ตัวนี่ถ้าตัวละ20,000นี่เราก็อยู่ได้แล้ว
เนาะ
แล้วเรามีเงินอย่างคนแก่ด้วย
ไม่ได้ใช้แบบสุรุ่ยสุร่ายเนาะ
ครับลูกหลานเขาก็นั่นอะไรลูกเขาก็มีกินอะไรเงี้ย
ครับผม แล้วอาชีพรับจ้างเลี้ยงวัวเนี่ยยังจะรับต่อไปเรื่อยๆใช่ไหมครับหรือยังไง
โอ้ก็ไปเรื่อยๆเอาแค่นี้ไหนมากถ้าเจ้าของเขามากเราก็อยากให้เขาออกเนาะเดี๋ยว
<laughs>
มันมากจัดมันก็ผอมอะไรเงี้ยเราต้องเห็นใจเขาเนาะเขาจริงเขาตายมาตอนนี้เขาก็ขาดทุนอะไรเงี้ยเนาะ
ครับ ครับ อืม
ทีนี้เราก็อธิบายเขาฟังเนาะว่ามันเยอะแล้วเราก็อายุป่านนี้แล้วเนาะ
ครับ
ทีนี้
ก็มีเอาแค่ระดับนี้แหละไม่รับเพิ่มแล้วนะครับ
ครับครับไม่เอา
ส่วนเจ้าไหนที่เคยเลี้ยงอยู่มันมากก็อยากให้ปล่อยหรือไปให้คนอื่นเลี้ยงเพิ่มอย่างนั้นใช่ไหมครับ
อยาก ให้คนอื่นเขาไปมั่งอะไรเงี้ยเราอย่าไปเห็นแก่ได้เงี้ยเดี๋ยวเกิดเขาตายไปหรืออะไรมันไม่ดี
อืม มันเหนือการควบคุมของเราเนาะ
เนาะครับนั่นแหละเขามั่งเรามั่งเงี้ย
ครับ
เห็นแก่ตังค์กับเขาก็ไม่ดีเหมือนกัน <laughs> เขาเสียแล้วเราโอ้ไม่ได้แล้ว
<laughs> เนาะ
ครับ
เห็นใจทั้งสองฝ่าย
ต้องเห็นใจเขาเนี่ยเราบอกเขาคุยกับเขาเขาก็ต้องเห็นใจเราเขาบอกว่า มันถ้ามันเยอะจัดมันผอมเนี่ยเขาก็ว่าเราไม่ได้หรอก
ครับ
เนาะมันเกิดเป็นอะไรไป
ก็คนเดียวเนาะ
ครับมันเป็นอะไรไปก็ตายเตยเงี้ยเดี๋ยวก็จะว่าเราไม่ได้เนาะ
คนเดียว อ่า
ทีนี้เราก็จะไปเห็นก็ได้เอาตั้งเงินก็ไม่ได้อีกแหละเราก็ต้องเห็นใจบอกเขาด้วย
ครับ อืม
ถ้ามีเจ้ามี5 ตัว 6 ตัวแล้วก็บอกเราก็เลี้ยงเขาได้แต่นี่มันถ้า10 ตัว 20 ตัวขึ้นไปอะไรเงี้ยหรือ30 ตัวเราก็ไม่ไหว
ครับ
เนาะ
แต่ถ้าสักเจ้าเดียวมันก็โอเคแต่ตัวนี้มันหลายเจ้าเนาะ
หลายเจ้าก็เจ้า2 ตัวมั่งตัวมั่งอะไรเงี้ยก็ฝากแล้วก็เอาแล้วก็ไปพอเราได้นะ
ไหนๆก็เลี้ยงแล้วก็เลี้ยงหน่อยเนาะแต่ก็ต้องมี
ครับนั่นแหละ
limit ของเรา
ครับนั่นแหละ
อืมเอาฝากถึงมือใหม่ที่จะเข้ามาเลี้ยงวัวหน่อยคุณลุง ต้องเตรียมยังไงบ้างต้องเตรียมตัวยังไงบ้าง
โอ้ ดีคนถ้าคนไหนถ้าใจถ้าอดมีความอดทนนะ
ครับ
ดีจะเลยแล้วงัวเนี่ยทำไมรับจ้างเขาเลี้ยงเนี่ยถ้ามีทุนซื้อสัก4 ตา 5แม่นะตัวนี้นะโอ้โหหรูเลยละ
ยิ่งราคาช่วงถูกๆเนาะช่วงนี้
โอ้โหตัวนี้ถูกอย่าไปซื้อตอนแพง
ครับ
เนี่ยตัวนี้เลือกสวยๆถ้ามีเงินสักแสนนึงเนี่ยเลือก50,000 60,000แล้ว เลือกงัวได้สวยกล้ามดีๆเอาบะมั่นอ่ะเดี๋ยวเราเอาลูกผ่านบาซินทับมันจะสูงมันจะใหญ่เอง
อ่า
เนาะนั่นแหละสีดีเลยละ
ช่วงนี้แหละเหมาะมากเลยเนาะ
โอ้โห เนี่ยตอนนี้งัวถูกเราเลือกเอาเลยเอา พุงดีๆแม่งัวเนาะกล้ามดีๆ
<laughs> อยากได้สวยขนาดไหนเนาะ
ครับกล้ามดีๆดูว่านั่นวะ
ไม่เล่นตอนนี้จะไปเล่นตอนไหนเนาะ
ถ้า ครับ งัวต้องขึ้นแน่นอน
เหมือนมันสำปะหลังอะลุงที่ว่า
ครับโอ้โห
ครั้งก่อนเจ้าถูกๆเนาะ
โอ้โหเดี๋ยวนี้
ตอนนี้ทำไม4 บาท5 บาทแล้วนะ
<laughs> แพงนะดูเลยครับ
ใช่ไหมล่ะเหมือนกันทุกอย่างอ่ะไม่ว่าอะไรสินค้าก็จะมีขึ้นมีลงเป็นปกติเนาะ
ครับครับอย่างนี้ธรรมดา
ใครอยู่ทนคนนั้นแหละ
นั่นแหละเราต้อง
จะได้กำไร
อยู่ความอดทนอย่างเดียวเพราะว่า เลี้ยงวัวไม่นี่มันไม่มีวันเสาร์อาทิตย์ฝนตกฟ้าร้องก็ต้องไปนะนั่นแหละเพราะมันไม่ใช่งัวฟาร์มอย่างที่เขาตั้งฟาร์มหรือว่างัวขุนอย่างนั้นอ่ะเขาสบาย
ครับ อืม ครับ อ๋อ
เวลาเพราะว่าเขามีที่มีอะไรมีหญ้าให้กินอะไรกินไอ้เราไม่มีอย่างเขาเราก็ต้องหาเลี้ยงอย่างนี้
ครับผม
นั่นแหละ
อื ก็นี่แหละวิธีการเลี้ยงของคุณลุงเนาะ
ครับแต่บางคนก็เลี้ยงดีกว่านี้เรามันทำได้แค่นี้เนาะ
ในแต่ละวัน ครับผม ตามอัตภาพของแต่ละบุคคลเนาะครับ
ครับครับนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
คือคุณลุงก็ถนัดแบบนี้แหละนะครับ
ครับ
สมมติว่ามีคนอยากจะมาอย่างผมเนี่ยมาขอชมขอดูเผื่อหรือว่าจะมาขอซื้ออย่างเงี้ย ติดต่อคุณลุงได้ไหม
ครับได้ไม่เป็นไรนะก็มาดูได้อะไรได้แล้วผมก็ไม่ได้ว่าอะไรครับ
เนาะ เผื่อจีบวัวให้เผื่อติดต่อเจ้าของวัวให้เผื่อเขาจะขาย
โอ้ เขาอย่างเจ้าของเขา
หรือจะเก็บไว้ก่อนเจ้าของ
ก็เขาก็ไม่ค่อยขายกันนะ
เจ้าของก็ไม่อยากขายเก็บไว้
ครับ ครับ
อ่ะคุณลุงมีเบอร์โทรติดต่อไหมเดี๋ยวเบอร์โทรเดี๋ยวจะฝากไว้ท้ายคลิปนี้ให้นะครับส่วนใครอยากโทรมาสอบถามติดต่อหรือว่า ปรึกษาหารือเรื่องการเลี้ยงวัวรับจ้างแบบคุณลุงนี่ทำยังไงเนาะก็มาสอบถามได้เนาะเผื่อจะเป็นแนวคิดหรือเป็นข้อมูลสำหรับคนที่จะนำไปรับจ้างต่อไป เอาวันนี้ต้องขอบคุณคุณลุงมากนะครับผมขอบคุณครับผมขอบคุณครับ
ครับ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 สวัสดีครับสวัสดีครับ
ผมต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้ผม WasanNoy ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ